สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับอยู่กับช่อง Jee Channel กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาทำการ แยกต้นอ่อนนะครับนำมาเลี้ยงเนาะเป็น ต้นกล้านะครับเป็นต้นกล้าจากบอนสี ได้จากชิ้นผ่านะครับ เดี๋ยวจะมา ทำการ แยกนะครับและก็นำมาเลี้ยงนะครับในกระถางเล็กแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีตู้อบบอนสีนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับซึ่งผมก็ ทำอยู่นะครับเนาะก็เดี๋ยวจะทำการแยกนะครับจากต้นกล้าชุดนี้นะครับออกมาให้ดูสักหนึ่งต้นนะครับ เนาะสำหรับต้นที่เป็นรุ่นพี่นะครับที่ ทำตามนะครับทำตามวิธีดังกล่าวนะครับก็แข็งแรงแล้วนะครับก็ นำไปอาบแดดนะครับตากแดดเช้า ถึงเที่ยงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว จะมาทำการแยกนะครับ ต้นกล้าบอนสีสำหรับคนที่ไม่มีตู้อบเนาะโอเคนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับหนึ่งก็คือต้นกล้านะครับที่ พร้อมที่จะนำมา แยกออกนะครับนำมาใส่ ในกระถางนะครับโอเคนะครับสองก็คือเป็น กระถางนะครับกระถางขนาด พอประมาณนะครับสำหรับผมก็ใช้4นิ้วนะครับและก็3ก็คือ อันนี้เป็นแก้วยางนะครับแก้วใส่กาแฟแก้วยางเนาะ โอเคนะครับและก็สีนะครับก็มีถาด สำหรับใส่น้ำนะครับรองน้ำแบบนี้นะครับ5นะครับก็คือดินนะครับอันนี้เป็นดินมายานะครับเป็นดินถุงเนาะ เป็นดินมายาเป็นดินถุงที่ผมนำมาผสมกับดิน หน้าดินแถวบ้านนะครับโอเคเนาะ วิธีทำนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตู้อบบอนสีนะครับสำหรับต้นกล้าเนาะ ก็ ใช้ดินนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับที่ผมทำนะครับและก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเนาะ นี่ครับต้นกล้าก็แข็งแรงดีนะครับ นะครับก็ เตรียมดินในกระถางนะครับแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นดินดำนะครับดูยากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นดินดำนะครับ อันดับที่2นะครับก็คือเราทำการนำต้นกล้าออกมานะครับ ต้นไหนเนาะ ผมเลือกต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับโตที่สุดเนาะ โอเคนะครับก็ใส่ลงไปนะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็นำดินส่วนที่เหลือนะครับ ใส่ลงไป นะครับนำดินส่วนที่เหลือก็ใส่ลงไปก็เหมือนกับเราทำการปลูกต้นไม้นะครับ ทั่วไปนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น ต้นเล็กนะครับ เป็นต้นที่แยกออกมาจาก ชิ้นผ่าเนาะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ รดน้ำนะครับไปสักนิดหนึ่งเนาะ รดน้ำสักนิดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ดินมัน ยุบนะครับโอเคนะครับเนาะ รดน้ำลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ นำน้ำที่เตรียมนะครับที่เตรียมไว้ในภาชนะนะครับก็ รองนะครับรองด้านล่างแบบนี้เนาะ เนาะแล้วก็ใช้ส่วนนี้นะครับก็คือเป็น แก้วพลาสติกแก้วกาแฟนะครับ ปิดฝาไว้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแค่นี้เองครับสำหรับคนที่ แยก ต้นกล้านะครับออกมาและก็ไม่มีตู้อบนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะ ต้นไหนๆนะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น นางไหม ชายชน หรือว่าไก่เดชานะครับแล้วแต่เนาะผมก็ใช้วิธีนี้ ตลอดนะครับก็ได้ผลนะครับ ต้นกล้าก็ออกมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับอันนี้นะครับก็วางไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าเพิ่งโดนแดดนะครับในที่ร่มเนาะ ถ้าโดนแดดรำไรบ้างช่วงเช้าก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับหลังจากที่ รอให้มันเติบโตนิดหนึ่งนะครับ เมื่อได้ต้นที่แข็งแรงขึ้นเราก็ค่อย เปิดฝาออกและก็นำไปตากแดดนะครับโอเคเนาะ ต้นกล้าที่ได้มาก็จะค่อนข้างนะครับแข็งแรงเนาะ อันนี้ก็นำไปตากแดดเช้านะครับถึงเที่ยงได้สบายเลยนะครับสีเริ่มเด่นมาแล้วนะครับอีกไม่นานก็คงจะกลัดสีนะครับ เนาะก็เป็นวิธีนะครับแยกต้นกล้า มาทำการเลี้ยงนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตู้อบนะครับโอเคเนาะลองนำไปใช้ดูกันนะครับผมก็ใช้วิธีนี้เลยเอามาแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ